สำหรับคำถามที่ถามว่าทำไมไม่สักคิ้วถาวรง่ายกว่าไหมตื่นมามีคิ้วเลยสวยเลยทำไมแบบคิ้วหน้าจริงแบบหน้าสดไม่มีคิ้วเลยขนคิ้วหายไปไหนบวชชีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะตอบคำถามนี้ให้นะคะ จากที่เห็นไปในคลิปนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคิ้วอ้อมอะไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้จะปกติข้างนี้จะตาตกข้างนึงเนาะหนังตาจะตกข้างนึง เดี๋ยวเราจะทำการ ไปทำศัลยกรรมก่อนนะคะ แล้วจริงๆอะ เดี๋ยวเราจะไปทำศัลยกรรมก่อนแล้วเราก็จะค่อยค่อยคิดว่าจะสักไหมแต่โดยส่วนตัวแล้วอะจริงๆอะคือไม่อยากสักนะคะทุกคนไม่อยากสักคิ้ว เพราะว่าแบบ คือแต่ละเทรนคิ้วแต่ละแบบการแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วการแต่งหน้าแต่ละเทรนการแต่งหน้าแต่ละวันการแต่งหน้าแต่ละลุคมันก็คือไม่เหมือนกันอะทุกคนแล้วถ้าเราเขียนสักไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็คือจบนะคะ ถามว่าสวยไหมดีไหมสวยนะ เห็นเพื่อนๆแบบหลาย ๆ คนไปสักเนาะเอ้ยสวยนะ เห็นแบบร้านแบบที่เขารับสักทำสักคิ้วอะค่ะ ก็คือเขาก็ทำช่างฝีมือดีเยอะนะคะ ดีดีมากๆ แต่เรา enjoy ในการเขียนคิ้ว แล้วก็ถามว่าเบื่อไหม มันก็ต้องมีเบื่อเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรา enjoy ในการเขียนคิ้ว เรารู้สึกว่าเออมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งบนใบหน้าของเราหรือเปล่าเนาะทุกคนไม่รู้ว่าคิดยังไงนะ แต่โดยส่วนตัวถามว่าทำไหม ตอนนี้ยังไม่ทำเพราะว่าเดี๋ยวรอทำศัลยกรรมตาก่อนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามซีซั่นต่อไป แล้วก็เดี๋ยว ถ้าทำเสร็จแล้วโอเค อาจจะมี plan ที่จะทำหรือเจอร้านที่ถูกใจ หรือเจอร้านที่แบบว่า เออถูกใจจริงๆอะค่ะอยากได้แบบธรรมชาติจริง ๆ ก็อาจจะไปทำตรงนั้นได้นะคะ เคลียร์นะคะตรงนี้